ขอทักทายทุกท่านสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุล ท่านใดที่ผ่านเข้ามารับฟังกับช่องของเรา ในวันนี้ก็ขอทุกท่านจงโชคดี วันนี้เราก็จะมาชี้แนะแนวทาง เพื่อให้การสว่างไสวเพื่อเป็นแนวทางในการรับฟัง ซึ่งดวงชะตาของท่าน ท่านที่ผ่านมานี้นั้นในช่วงของเดือนที่แล้ว บางท่านก็ได้รับบทเรียนกันมาแล้ว มีทั้งสมหวังและมีทั้งผิดหวัง มีดีบ้างไม่ดีบ้างก็คละเคล้าปะปนกันมา ก็เปรียบเสมือนกับลูกโป่งสวรรค์ที่ตราบใด ยังมีแก๊สยังมีลมอยู่ก็จะล่องลอยไปตามสายลม ตราบใดที่หมดลมหมดแก๊สก็จะล่วงหล่นลงมาคละเคล้ากับพื้นดิน ฉันใดก็ฉันนั้นเปรียบเสมือนกับชีวิตของคนเรา คนเราก็อยู่ด้วยบุญนำพาวาสนาสูงส่ง จะขับเคลื่อนนำพาให้ดวงชะตาของเรานั้น บางท่านนั้นก็เคยประสบกับสิ่งดีๆ บางท่านก็มีการผิดหวังมา ในช่วงนี้บางท่านเราเคยทำดี เคยช่วยเหลือกับบรรดาสัตว์ต่างๆที่อยู่ร่วมโลกกับเรามา ในชาตินี้ตัวของเราก็จะประสบกับสิ่งที่ดีๆ และจะมีความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองต่อไป เรามาเริ่มกันที่ชาวราศีตุล ในช่วงนี้ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นทุกท่านก็นับว่าภายในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นมาแรง โดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภการเงินและสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่เคยผ่านมาเมื่อก่อนนั้นเคยติดขัด ท่านเคยทำอะไรในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นท่านก็ไม่เคยมีความสำเร็จแต่ต่อจากนี้ไปท่านทำอะไรก็จะมีผลดี จะมี ดวงของท่านจะมีการที่เรียกว่าต้อนรับในเดือนของพฤศจิกายน ส่วนที่ของดีๆก็จะเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆ การทำค้าขายหรือทำธุรกิจต่างๆท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เสมอ จะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย เงินของคุณนั้นจะมีการหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆ เงินทองจะคล่องตัวมากขึ้น ชาวราศีตุลในช่วงนี้จะมีข่าวดีเกี่ยวกับในเรื่องของการงานเข้ามาอีกด้วย งานที่ท่านทำนั้นจะมีความราบรื่นและจะมีความสำเร็จที่ดีและจะส่งผลดี ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันชาวราศีตุลนั้น ในช่วงนี้จะมีดวงชะตาที่โดดเด่นอีกครั้งในเรื่องของการเงินการทอง ในเรื่องของโชคลาภในช่วงนี้ก็พอมีบ้างท่านจะลงทุนอะไรก็ให้ท่านรีบลงทุนได้เลยในด้านของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ก็จะมีเลขที่ดีอยู่ใกล้ตัวของท่านเช่นทะเบียนบ้านทะเบียนรถหรืออายุของคนเรานี่แหละเรียกว่าโชคลาภใกล้ตัวบางครั้งตัวเราก็มีโชคมีลาภได้จับเงินก้อน ก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ทุกคนนั้นย่อมมีโอกาสดีในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเกิดขึ้นอย่างที่เรียกว่าโดยฉับพลันท่านจะร่ำรวยมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุล ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ท่านจะทำงานอะไรเกี่ยวกับในด้านของการค้าขายก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันชาวราศีตุลจะมีความสำเร็จ จะมีคนคอยให้การสนับสนุนท่านอีกต่างหากการเงินการทองก็ถือว่าคล่องตัวเงินทองบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะมองเห็นช่องทางใหม่ๆที่จะหาเงินหาทองเข้ามาจุนเจือครอบครัวของท่านให้ท่านมีความสุขอีกเช่นเดียวกันการทำงานอีกเช่นเดียวกันบางท่านนั้น เบื่องานเก่าอยากจะไปหางานใหม่ทำ อันนี้ก็ย่อมทำได้ท่านจะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันท่านอาจจะไปได้งาน ที่ดีกว่างานเก่าที่ท่านทำท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าโชคดีในช่วงของเดือนพฤศจิกายนชาวราศีตุลนั้น จะเอ่ยปากอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้ท่านไปติดต่อเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินหรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ท่านจะมีผลดีจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้น บางท่านนั้นเปิดกิจการค้าขายก็จะมีความสำเร็จมีความรุ่งโรจน์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ ชาวราศีตุลนั้นก็ถือว่าดวงเปิดแล้วท่านจะหยิบจับอะไรก็ให้ท่านรีบทำได้เลยการทำมาค้าขายถือว่าเป็นโอกาสทองของท่านท่านจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของโชคลาภก็พอมีบ้างในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านลองดูตามที่บอกมาในข้างต้นนั้นถือว่าชาวราศีตุลนั้นในช่วงต่อไปนี้ท่านจะประสบกับสิ่งดีๆแต่ในช่วงของวันที่ 16 จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีพิจิกอันนี้ชาวราศีตุลก็ต้องระวังไว้บ้างบางสิ่งก็อาจจะเกิดขึ้น บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะไม่เกิดขึ้นแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังในเรื่องของการเงินการทอง ในช่วงนี้อาจจะมีการบกพร่องหรืออาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยเกินกำลังตัวของเราเราอาจจะมีรายรับน้อยในช่วงนี้ท่านจะมีรายจ่ายมากถ้าหากว่าท่าน จะมีรายจ่ายอะไรก็ขอให้ท่านระมัดระวังจ่ายที่ในสิ่งที่ท่านจำเป็น แล้วก็จะไม่เดือดร้อนพอเข้าสู่ในเดือนธันวาคม ซึ่งตรงกับวันที่ 4 จะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีตุลซึ่งเป็นราศีของเรานั้น ดวงชะตาของชาวราศีตุลในช่วงของวันที่ 4 ที่ดาวพระเกตเข้ามาอยู่ในราศีเรานั้นดวงชะตาของเราจะเข้มแข็งแข็งแกร่งทำอะไรก็มีคนเกรงกลัวบารมีของเราเราจะได้เป็นใหญ่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนอีกต่างหากเราจะมีลูกน้องและมีบริวารล้อมหน้าล้อมหลังท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จดีทั้งนั้นรวมถึงในเรื่องของการงานการค้าขายก็จะมีความสำเร็จโดดเด่นในช่วงนี้ชาวราศีตุลในช่วงของวันที่ 4 ที่ดาวพระเกตเข้ามาอยู่ด้วยมาอยู่ในราศีร่วมกันนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของชาวราศีตุล ท่านจะหยิบจับอะไรท่านรีบไฟฟ้าได้เลยการลงทุนไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่ท่านลงทุนได้เลยถ้าว่าท่านรับจ้างเกี่ยวกับการก่อสร้างรับเหมาอันนี้ก็ถือว่าดี งานของท่านจะมีเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานเล็กงานใหญ่ท่านจะทำได้และเงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทาง ถ้าหากว่าท่านไปร่วมทำบุญทำทานหรือจะไปทำกุศลอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าดีจะเป็นการเสริมดวงชะตาของท่านอีกให้มีความแข็งแกร่งเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลในช่วงของเดือนธันวาคมให้ท่านรีบทำเลยจะทำอะไรก็จะมีผลดีเกิดขึ้นกับตัวของท่านในเรื่องของโชคลาภการงานการเงินนั่นก็ถือว่าดีในเรื่องของความรักความใคร่อีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะมีประสบการณ์ที่ดีท่านจะ มีเสน่ห์ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าใครเห็นใครชมใครเห็นใครก็นิยมยกย่องท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีเสน่ห์อย่างแรงถ้าหากว่าท่าน อยู่เป็นโสดอยู่ท่านจะมีคนหมายปองในช่วงนี้แต่ท่านอย่าเจ้าชู้จะเป็นการดีสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วห้ามเจ้าชู้ถ้าหากว่าเจ้าชู้แล้วจะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นเกิดการเดือดร้อนได้ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ให้ท่านตรึกตรองดูให้ดีเสียก่อนในช่วงของเดือนธันวาคมท่านจะประสบกับสิ่งดีๆทั้งนั้นในเรื่องของโชคลาภก็มีในเรื่องการงานก็ดีการเงินก็มีเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในเรื่องของกิจการต่างๆนั้นที่ท่านทำมาก็จะส่งผลดีให้กับตัวของท่าน ในเรื่องของโชคลาภมีแล้วในเรื่องของ ดวงชะตาหรือว่าในเรื่องของ อุบัติเหตุต่างๆในช่วงของเดือนธันวาคมนั้นก็มีบ้างให้ท่านระวังสิ่งที่จะเกิดนั่นก็เกี่ยวกับของมีคมของแหลมๆหรือว่าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือว่าของสูงอันนี้ท่านระวังเอาไว้ในช่วงของเดือนธันวาอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ในเรื่องของสุขภาพและพารานามัย ท่านที่เคยเป็นโรคหรือว่าเป็นโรคประจำตัวอันนี้ท่านระวังเอาไว้อาจจะมีการกระทบกระทั่งหรือว่ามีการย้อนเข้ามาอีกการที่เราเป็นโรคประจำตัวนั้นอาจจะต้องไปพึ่งพาอาศัยหมอบ่อยครั้งในช่วงนี้แต่สำหรับท่านที่สูงอายุก็ให้ท่านระวังเขาไว้บ้างในเรื่องของการเจ็บป่วยในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะสรุปโดยภาพรวมชาวราศีตุลนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีอุปนิสัยใจคอที่ดีท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีเมตตามีความกรุณากับคนทั่วไปท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบช่วยเหลือสังคมอีกต่างหากชาวราศีตุลนั้นท่านเป็นคนใจดีพูดจาเพราะ จะทำอะไรก็ทำด้วยใจจริงท่านไม่เคยปิดบังอะไรท่านเป็นคนที่ชอบเปิดเผยอยู่เสมอชาวราศีตุลนั้นชอบทำบุญทำทานอีกต่างหากในช่วงต่อไปนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเรา จงใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้เราลงคลิปใหม่อีกเราจะได้เข้ามาพบกันอีกเช่นเคยก็ขอทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนครับสวัสดี